สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐเศรษฐ์แก้วกุลเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3/1 โรงเรียนบุญสมวิทยา จังหวัดจันทบุรี ผมอายุ 6 ขวบครับ แม่ผมเคยบอกว่าผมเกิดในรัชกาลที่ 9 ผมชอบฟังนิทานมากๆเลยครับโดยเฉพาะนิทานที่มีพระราชาเจ้าหญิงกับเจ้าชาย ผมเห็นพระราชาในนิทานนั่งอยู่บนม้าสีทองสวยงามสวมมงกุฎมีคนรับใช้มากมายดูมีอำนาจ สั่งให้คนทำงานแทนรู้สึกสบาย และแม่ของผมและคุณครูเคยพูดถึงพระราชาในรัชกาลที่ 9 และนำภาพเก่าๆมาเล่าให้ฟัง ผมชอบมากเลยครับ ผมจึงอยากถ่ายทอดคณะของผมที่มีต่อพระราชาผ่านเรื่องพระราชาของคูเปอร์ให้ทุกท่านได้ฟัง เอาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่งใจดีและห่วงใยประชาชนมาก ท่านมักจะลงไปหาประชาชนตามถิ่นทุรกันดาร ไกลแค่ไหนท่านก็ไปถึงแม้แต่บนยอดดอย ท่านนั่งลงบนพื้นดินและสอบถามปัญหาจากประชาชน และนำปัญหาจากประชาชนไปสร้างเป็นโครงการต่างๆล้วนแต่เป็นโครงการแก้ปัญหาทั้งสิ้น ประชาชนรับรู้ประชาชนและศรัทธาในตัวท่านมาก ครูเคยเล่าถึงโครงการต่างๆของในหลวงเล่าเท่าไหร่ก็ไม่หมดเพราะมีหลายโครงการมาก แต่ก็ให้รู้จักความหลายพอเพียงก็พอ ว่าสิ่งไหนควรซื้อสิ่งไหนไม่ควรซื้อ ก็ครูนำภาพนี้มาเล่าให้ฟัง ยาสีฟันของในหลวงให้ใช้จนหยดสุดท้าย เสื้อผ้าที่ขาดถ้าก็ไปซ่อมแซมไม่ซื้อใหม่ น่าเป็นแบบอย่างที่ดีอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบิดามารดา มีความกตัญญูของสมเด็จย่าจนวินาทีสุดท้าย ให้ได้สอนบุตรธิดาให้เป็นคนดี แต่ว่า พระราชา ท่านชอบทำบุญชอบนั่งสมาธิ ท่านนำหลักคำสอนของศาสนาพุทธมาดูแลประชาชน ภาพนี้ใกล้ตัวผมมาก เมื่อก่อนที่เมืองจันทร์น้ำท่วม แต่ตอนนี้ไม่ท่วมแล้ว เพราะเป็นโครงการของในหลวงระดับสุดท้าย ชื่อโครงการว่าโครงการบรรเทาอุทกภัย และสมใจชื่อคลองแห่งนี้ว่าคลองภักดีรำไพ แต่ตอนนี้พระราชาของผมไปเป็นเทวดาแล้วครับ แต่ก็มีลูกหลานคอยสานต่อโครงการต่างๆอย่างครบถ้วน คำสั่งสอนของท่านจะอยู่ในใจทุกลูกหลานผมก็เดินตามรอยเท้าพ่อไปอย่างพอเพียงครับ เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานก็ใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงานมีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉันทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้าเก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา มาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริงเพราะว่าราชาของฉันคือเทวดาเดินดินไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพาเพียงทำแต่ความดีทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลาท่านก็ต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดีเหมือนที่พ่อเคยสอนมาเพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกก็ทำแต่ความดีเหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย แล้วก็เปิดใช่ไหมเปิดหน้าท่านออกมาเปิดหน้าท่านออกมา ปี ปี ปี